สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอยฮานอยเราจะมีกันทุกวันเนาะค่ะสี่รอบถึงห้ารอบเนาะ สรุปเจ็ดเซียนดังทุกวันให้ เอฟ ซี ได้ติดตามชมสำหรับคนที่ชอบไปฮานอยเนาะค่ะ มื้อนี้มีฮานอยแล้วก็จังสิต่อด้วยลาวเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุด ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนกันที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็เบิ่งคลิปให้มาดามจนจบคลิปกราบขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อสำหรับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าบ่ข้ามโฆษณาเบิ่งคลิปให้เมิดอยู่พะนะอุ้ยว่าเป็นตาฮักเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อไปดูตัวเลขแนวทางค่ะนี่ก็จะเป็นของซองสุวรรณเนาะ ฮานอยเมื่อวานแตกสามตัวต๊ดมีใครได้ใครตามของซองสุวรรณไหมเนาะเข้าไปรอบกาชาดนะคะ หนึ่งเก้าเจ็ดเนาะ ได้ไปสามตัวต๊ดแล้วก็สองตัวบน เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องมีไผโศกไผหมานน้ำเพิ่นบ่ คันบ่มีผู้ใดโศกใดหมานไปใหม่เนาะค่ะก่อนจะไปลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้เนาะค่ะเนาะวันนี้มีทั้งฮานอยแล้วก็ลาวเด้อพ่อแม่พี่น้อง จับตามอง ฮานอยของซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดสี่นอยหนึ่งกับสองสองตัวหกหางหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกสองเจ็ดเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสองสองสามตัวสี่หางก็จะมีหนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ด สองสองหนึ่งเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกสามตัวเน้นหางเดียวหนึ่งสองห้าเด้อค่ะ อ้าวแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ ซองสุวรรณเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆของแมวน้อยนำโชคค่ะ แมวน้อยนำโชคก็ได้ไปสามตัวตดแต่บ่ได้ไปสองตัวพ่อแม่พี่น้องไปสามตัวตดรอบกาชาดเหมือนกันเนาะค่ะเนาะ วันนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับจับตามองแมวน้อยนำโชคให้มารูดเรา <laughs> รูดสี่น้อย สี่กับหกสองตัวหกหาง สี่หนึ่งสี่สามสี่เก้า หกเจ็ดหกห้าหกแปด เบิ้ลก็เอ้ยสามตัวก็จะมีสองหางเก้า สี่สามเก้าสี่หนึ่งเด้อค่ะสองตัวเน้นสี่หาง สี่หนึ่งสี่สามสี่เก้าหกเจ็ดเด้อค่ะเด้ออ้าวแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณแมวน้อยนำโชคเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มก็ได้เป็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตัวเน้นตัวเจาะ รอบกาชาดเนาะค่ะเนาะวันนี้ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม รูดสี่นอยถึงห้านอยห้ากับเจ็ดสองตัวหกหาง ห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดแปดเบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสี่หางก็จะมี ห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดแปดห้าห้าเจ็ดนะคะ สองตัวเน้นสี่หางห้าเจ็ดเอ้ยสี่ห้า ห้าสี่ห้าเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดหกนะคะสามตัวเน้นหางเดียว ห้าเจ็ดสี่ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่มเด้อค่ะเด้อ แล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆเอาต่อไปเป็นของเลขมีที่มา เลขมีที่มาก็ได้ไปรอบกาชาดนะคะเข้าไปที่แปดสี่สี่แปด วันนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับเลขมีที่มาจับตามองแคปหน้าจอ เลขมีที่มาให้มารูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อยสองกับสี่สองตัวหกหาง สองห้าสองหกสองเจ็ดสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสี่หางก็จะมีสองสี่ห้า สองสี่หกสองสี่เจ็ดสองสองสี่เด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวสี่หาง สองห้าสองเจ็ด สี่ห้าสี่เจ็ด สามตัวเน้นสองหางสองสี่ห้าสองสี่เจ็ดเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเป็นของเลขลับนางฟ้าก็ได้ไปรอบปกติ ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับเลขลับนางฟ้าแคปหน้าจอ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยเจ็ดกับห้า สองตัวหกหาง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ด สามตัวสี่หางก็จะมีห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าห้าเจ็ด ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวสี่หาง ห้าแปด ห้าเก้า เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ สามตัวเน้นหางเดียว ห้าเจ็ดแปด นะคะ เอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของชอเชษชัยของชอเชษชัยได้ไปรอบสามัคคีเนาะ เมื่อวานรอบเฉพาะจิต บ่ได้บ่ได้เบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เบิ่งว่าเพิ่นเข้าตัวใดส่วนมาเบิ่งหยังเพิ่นนั่นปิดไปแล้วเนาะ บ่รู้ว่ารอบเฉพาะจิตมีหยังแหน่เมื่อวานนี้ อ่ะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ชอเชษชัยให้มา รูดสี่นอยถึงห้านอยหกกับแปดสองตัวหกหางหกสี่หกห้าหกเจ็ดแปดสี่แปดห้าแปดหก เบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสี่หางก็จะมีหกแปดสี่ หกแปดห้าหกแปดหก หกแปดแปดเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวจอสองตัว สี่หาง หกสี่หกเจ็ด แปดสี่ แปดห้าสามตัวเน้นหางเดียวหกแปดสี่หกแปดห้าเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของล็อกจิกเด้อค่ะ ล็อกจิกก็ได้ไปรอบกาชาดสี่แปดแปดสี่เนาะค่ะเนาะ อ่าวันนี้วันใหม่ไปใหม่ก่อนจะไปลาวพัฒนาไปห้าน้อยก่อนพ่อแม่พี่น้อง เลขล็อกจิกให้มาวันนี้รูดสี่น้อยถึงห้าน้อยหนึ่งกับสามสองตัวหกหางหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก สามสี่สามห้าสามหกเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสี่หางก็จะมีสามหนึ่งสี่สามหนึ่งห้าสามหนึ่งหกสามสามหนึ่งโอ้หนึ่งหนึ่งสามเนาะค่ะเนาะ อ่าตัวเน้นตัวเจาะ สองตัวสี่หางหนึ่งสี่หนึ่งสาม สามสี่สามหก สามตัวเน้นหางเดียวหนึ่งสามสี่เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ เลขล็อกจิกเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของน้องสำลี ของน้องสำลีก็ได้ไปหนึ่งรอบรอบ วี ไอ พี เนาะค่ะใครเป็นแฟนคลับน้องสำลีจับตามอง น้องสำลีให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอย สี่เก้ากับสี่เนาะค่ะสองตัวหกสองตัวแปดหาง เก้าสี่เก้าหก เก้าสามเก้าสอง หนึ่งสี่หนึ่ง สี่เจ็ด หกสี่ เก้าศูนย์เด้อค่ะสองตัวเน้นจะมีอยู่ห้าหางเก้าสี่เก้าหก เก้าสาม สี่หนึ่ง หกสี่เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ น้องสำลีเนาะค่ะแล้วไปต่อเป็นของใครน้องสำลี กราบขอบคุณขอบคุณน้องสำลีเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเอาของดาราคือบ่ย่างดารามื้อนี้ต้องไปเทิงลาวเทิงฮานอยเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อวานเกิดหยังขึ้นคือบ่ไปพักผ่อนบ่ มื้อนี้ไปใหม่เด้อค่ะ ของมาดามให้วันนี้รูดสี่น้อยถึงห้าน้อยเก้ากับหนึ่งสองตัวหกหางเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามเบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามตัวสี่หางก็จะมี เก้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งสามเก้าเก้าหนึ่งนะคะสองตัวเน้นสี่หางเก้าศูนย์ เก้าสองหนึ่งสองหนึ่งสาม สามตัวเน้นหางเดียวเก้าหนึ่งศูนย์เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังด้วยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอยคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ